สวัสดีครับ ผมแอป OPTIMUS ครับ
สวัสดีค่ะ นุ่น OPTIMUS ค่ะ
ครับผมจากที่ผมเกริ่นไปนะครับ เกี่ยวกับเจ้า ยู ที เอ็ม นะครับ ตัวนี้นะครับก็วิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึง feature นะครับ ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนว่าเราจะแบ่ง feature นะครับของ WatchGuard เนี่ยเป็น สอง part นะครับ part แรกก็จะเป็นในหมวดหมู่ของ Basic Security นะครับ แล้วก็อีกวิดีโอหนึ่งก็จะเป็น Total Security นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเจาะลึกพูดง่ายๆว่ามาชำแหละนะครับว่า feature ของ WatchGuard เนี่ยตั้งแต่ Basic จนไปถึง Total Security เนี่ยมีอะไรกันบ้าง แล้วก็จะให้ประโยชน์ต่อทุกท่านได้อย่างไรนะครับผมก็ เดี๋ยวให้น้องนุ่นแนะนำ feature เลยแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะสำหรับ WatchGuard นะคะ จะมีอย่างที่คุณแอปได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าแบ่งเป็น สอง feature หลักๆ คือ Basic กับ Total นะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงขออนุญาตพูดถึง Basic ก่อนนะคะ Basic Security นะคะจาก WatchGuard นะคะ ก็มีทั้งหมด เจ็ด feature นะคะ มาเริ่มกันที่ feature แรกนะคะ เรามักจะคุ้นหูกันที่ ไอ พี เอส นะคะ หรือ Intrusion Prevention Service นะคะ เป็นระบบป้องกันภัยคุกคามค่ะ
ครับภัยคุกคามประเภทนี้นะครับไม่ใช่มัลแวร์นะครับแต่เป็นภัยคุกคามที่โจมตีต่อเครือข่ายเราโดยตรงเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น เอส คิว แอล injection นะครับ หรือรวมไปถึง cross site scripting นะครับ ซึ่งเจ้า สอง ตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีผ่านช่องโหว่ต่างๆของเรานะครับ เพื่อมาทำการเปลี่ยนโค้ดนะครับ หรือฝัง สคริปต์ต่างๆนะครับ โดยนะครับผ่านโปรโตคอลต่างๆนะครับ เช่น เอช ที ที พี Protocol นะครับ ซึ่งมันจะก่อให้เกิดนะครับ บางครั้งเนี่ยก็จะมีการดักจับ password ของเรานะครับ และรวมไปถึงการโจมตีแบบเป็น pattern ต่างๆนะครับ มันก็คือการ ping หรือว่าการ flood ข้อความหรือว่า flood ค่า request ต่างๆนะครับ ซึ่งนะครับมันจะทำให้ระบบของเราเนี่ยเกิดการ down หรือที่เรา ได้ยินกันว่าโดนยิงเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละนะครับ ซึ่ง ไอ พี เอส เนี่ยสามารถป้องกันได้นะครับผม
ค่ะ และต่อมานะคะเป็น feature ที่ สอง นะคะ จากทาง WatchGuard นะคะ ชื่อว่า Application Control นะคะ ซึ่งก็คือการควบคุมการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ แบบ Real Time นะคะ ในระบบของเรา จะอนุญาตหรือจะบล็อกจะห้ามก็คือมาตั้งค่าจาก feature นี้ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มี feature ในรูปแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้ว ตัวที่ทำการ control พวกแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ถึงขั้น application layer แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ block port ซะมากกว่านะครับ รูปแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถนะครับจัดการนะครับแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราจะอนุญาตให้ผู้ใช้เนี่ยเข้าถึงหรือว่าเข้าใช้งานได้อย่างไร อันนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ
ค่ะ และ สาม นะคะ ชื่อ feature ว่า Web Blocker ยู อาร์ แอล Filtering นะคะ ตัว Feature นี้นะคะจะเป็น Feature ที่คอยช่วยตรวจสอบแล้วก็กรองเว็บไซต์นะคะ รวมถึงพวก ยู อาร์ แอล ต่างๆนะคะ โดยพิจารณาจากประเภทของเว็บไซต์อ่ารวมถึง Feature นี้ยังป้องกันมัลแวร์ที่แฝงอยู่ในเว็บไซต์ด้วยนะคะ
ก็ถือว่านะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับเครือข่ายของเรานะครับ รวมไปถึงปัญหาจุกจิกที่ผู้บริหารมักจะรู้สึกว่าไม่อยากให้พนักงานเนี่ยเข้าเว็บไซต์บางเว็บไซต์นะครับ Feature นี้เนี่ยสามารถที่จะสร้าง policy นะครับแบ่งเป็นกลุ่มนะครับว่าใครสามารถมีสิทธิ์เข้าใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายมากนะครับ
ค่ะ และมาถึง Feature ที่ สี่ นะคะ ชื่อ Feature ว่า Spam Blocker นะคะ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็น Feature ว่า Spam Blocker ก็จะตรวจสอบนะคะ แล้วก็ตรวจจับสแปมนะคะ แล้วก็ phishing ต่างๆนะคะ ที่มาจากอีเมลโดยตรงนะคะ สามารถจัดการนะคะได้ทั้ง เอส เอ็ม ที พี แล้วก็ ป๊อป สาม อ่าซึ่งตรงนี้พวก malware ต่างๆเนี่ยมักจะแฝงมากับในอีเมลที่เรามักจะได้ยินข่าวกันบ่อยๆนะคะ
ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยในการคัดกรองประมาณหนึ่งครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว user เนี่ยเวลาที่ได้รับอีเมลมาเนี่ยก็มักจะเปิดอีเมลใช้เลยนะครับ อ่านเลยหรือว่าเห็นอีเมลอะไรล่อตาล่อใจโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นก็มักจะคลิกนะครับ ซึ่ง Spam Blocker เนี่ยก็จะเป็นการกรองนะครับ กรองให้มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าช่วยให้ท่านปลอดภัยได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ
แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็ก่อนจะ คลิกเปิดอีเมลอะไรก็ควรจะมีสติก่อนสตาร์ทนะคะ
ต้องอ่านก่อนนะครับ
ค่ะ แล้วมาถึง Feature ที่ ห้า นะคะ จากทาง WatchGuard นะคะ Feature นี้ก็คือ Gateway Antivirus นะคะ ซึ่ง Feature นี้เนี่ยก็จะมาช่วยทำการตรวจสอบนะคะ แล้วก็ป้องกันพวกไวรัส โทรจัน worm spyware ต่างๆนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะมักจะจ้องที่จะโจมตีเครือข่ายของเรานะคะมาทั้งจากทางเว็บไซต์แล้วก็ทางอีเมลเลยค่ะ
ก็ถือว่าช่วยป้องกันเครือข่ายเราผ่านทาง gateway นะครับ โดยปกติแล้ว ระบบนี้จะอยู่ใน Endpoint Security นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยกมาอยู่ในตัว ยู ที เอ็ม แล้วเรียบร้อยนะครับทำให้ไม่ว่า ผู้ใช้งานนะครับ อาจจะเป็น guest นะครับ หรือเป็นใครก็ช่างที่เข้ามาอยู่ในสำนักงานเราเนี่ย เมื่อเชื่อมต่อกับเครือข่ายเราเนี่ยจะเกิดความปลอดภัยจากการป้องกันนะครับ ผ่าน Gateway Antivirus ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าสบายหายห่วงมากครับ
และ Feature ที่ หก นะคะ ชื่อ Feature ว่า Reputation Enable Defense นะคะ หรือเรามักจะคุ้นในชื่อย่อว่า เรด นะคะ อาร์ อี ดี นะคะ เป็น Feature นะคะที่ทำงานเป็น on cloud เนาะ เป็นระบบ cloud นะคะ ระบบ cloud ดียังไง สามารถอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Feature ที่ช่วยป้องกันนะคะ ตรวจสอบความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งานบนเว็บไซต์ค่ะ
ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเข้าหรือว่าท่องเว็บไซต์ได้อย่างมีความสุขหรือว่า Happy Clicker นั่นเองนะครับ โดยนะครับเจ้า Red เนี่ยคือเขาจะเป็นคลาวด์นะครับ แล้วก็เข้าไปสอดส่องพวกเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เว็บไซต์ไหนนะครับที่ ไม่เหมาะสมนะครับ หรือว่ามีความเสี่ยงเนี่ย Red เขาจะจดจำแล้วก็บันทึกเอาไว้นะครับ แล้วก็เมื่อเวลาผู้ใช้งานเนี่ย ใช้ ยู ที เอ็ม ของ WatchGuard เนี่ย เจ้า Red เนี่ยก็จะมีการ sync นะครับ แล้วก็คอยแจ้งเตือนนะครับว่าเว็บไซต์นี้ไม่เหมาะสมผู้ใช้อย่าเข้าเว็บไซต์นี้นะครับ ก็จะช่วยนะครับในการเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ และมาถึง Feature สุดท้ายนะคะ ในส่วนของ Basic Security นะคะ Feature ที่ เจ็ด นะคะ ชื่อว่า Network Discovery นะคะ เป็น Feature ที่สามารถแสดงนะคะ รายการ การเข้าถึงอินเทอร์เน็ต เป็น list ออกมานะคะว่ามีการใช้งานในระบบเครือข่ายของเราไปที่ไหนบ้าง แสดงข้อมูลการใช้งานรายงานต่างๆนะคะ รวมไปถึงจุดเสี่ยงของระบบด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้ง เจ็ด Feature ของ Basic Security จากทาง WatchGuard นะคะ เหมาะสมกับองค์กรของคุณหรือยังนะคะ ถ้ายังยังไม่จุใจนะคะ ต้องการ Security ที่เพิ่มมากกว่านี้อีกนะคะ ขอแนะนำให้ติดตามกับคลิปหน้านะคะ ที่เป็น Total Security นะคะ ว่าจะมี Feature ฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เหมาะสมกับความต้องการความปลอดภัยในระบบของคุณอีกหรือไม่นะคะ เดี๋ยวพบกันค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าต้องการปรึกษาปัญหาด้าน network แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยสามารถนะครับติดต่อเรามาทางที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข้อมูลดีๆจากทางเรา OPTIMUS นะครับผม วิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ